คนไทยลุ้น Smart #1 รถไฟฟ้าเครือเบนซ์เริ่มราคาไม่ถึง 2 ล้านวิ่งได้ไกลสุด 560 กิโลเมตร พร้อมรีวิวขับจริงจากนอกกันก่อนใคร โปรดกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ใครว่าเบนซ์ผลิตแค่รถหรูเท่านั้น หากยังจำกันได้ช่วงยุคปี 2000 มีรถคันเล็กๆ น่ารักน่ารัก เหมือนรถของเล่นที่โลดแล่นบนท้องถนนอย่างแบรนด์ Smart ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของเบนซ์ที่เน้นผลิตแต่รถเล็กเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองเป็นหลัก และล่าสุด พวกเขาได้เปิดตัวรถไฟฟ้าคันแรกโดยใช้ชื่อใหม่ว่า Smart #1 ได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ชื่อรุ่น #1 วันนี้ที่สุดจะพาไปเจาะลึกกันว่าน้องใหม่คันนี้มีดีอะไร และจะได้เข้าไทยตามที่ลือกันหรือไม่ บอกไว้ก่อนนะว่าราคาอาจน่ารักกว่าที่คิด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เจ้า Smart #1 หรือชื่อรุ่นว่าจิงหลิงในชื่อภาษาจีน เป็นรถพรีเมียม Crossover ไฟฟ้า ลูกครึ่งจีนเยอรมัน ภายใต้การร่วมทุนระหว่าง Mercedes-Benz และ Geely โดยเจ้ารถคันนี้มีมิติตัวรถยาวประมาณ 4 เมตร 3 กว้างเมตร 8 สูงเมตร 6 และมีระยะฐานล้อยาว 2 เมตร 75 เซน ดูๆไปขนาดค่อนข้างไล่เลี่ยกับ MG ZS EV ที่ขายในบ้านเราเลย ภายนอกเป็นงานดีไซน์จากค่าย Mercedes-Benz เน้นความโค้งมนเรียบง่าย ดูๆไปก็คล้ายๆ Mini Countryman เวอร์ชันโค้งมนอยู่นะ บริเวณประตูเป็นแบบไร้กรอบ Frameless Window ที่จับประตูซ่อนเก็บพร้อมไฟส่องสว่าง หลังคาลอยตัวแบบไร้เสาดี พร้อมโลโก้ Smart บนเสา C ตรงประตูหลัง ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงตัว Y เหมือนหยดน้ำ ส่วนไฟท้ายออกแบบให้ดูกลมกลืนไปกับตัวรถในคอนเซปต์เดียวกัน แต่จะเป็น LED bar ทั้งแถบ และปิดท้ายด้วยหลังคาแก้ว Panoramic Sunroof บานใหญ่ ดูเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาจริงๆ ภายในห้องโดยสารของ Smart #1 เน้นการดีไซน์แบบโค้งมนเช่นเดียวกับภายนอก โดยมาพร้อมกับจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 9.2 นิ้ว จอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง 12.8 นิ้ว นอกจากนี้ Smart #1 ยังสามารถเชื่อมต่อมือถือและรองรับการสั่งงานจากระยะไกลได้อีกด้วย เบาะหลังสามารถปรับเอนและพับได้แบบ 60-40 ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายจุได้ 323 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังสามารถจุได้ถึง 986 ลิตร ใหญ่กว่าเจ้าเหมียว ORA Good Cat อยู่นิดนึง แถมกระโปรงหน้ายังมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีก 15 ลิตร ถือว่าไม่แย่เลย ทางด้านขุมพลังจะรับผิดชอบโดย Geely เป็นหลัก แบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อย คือรุ่น Pro Plus และ Premium ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว และใช้แบตเตอรี่แบบนิกเกิลโคบอลต์แมงกานีสความจุ 66 กิโลวัตต์อาวให้กำลังสูงสุด 268 แรงม้า แรงบิด 343 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 6.7 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อแตกต่างของ 2 รุ่นนี้คือรุ่น Pro Plus จะวิ่งได้ไกลสุด 535 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ขณะที่รุ่น Premium จะวิ่งได้ไกลถึง 560 กิโลเมตรด้วยมาตรฐานเดียวกัน เหตุผลที่ทำให้รุ่น Premium วิ่งได้ไกลกว่า ก็เพราะตัวมอเตอร์จะมีส่วนผสมของซิลิคอนคาร์ไบด์ที่มีน้ำหนักเบาและให้ประสิทธิภาพดีกว่าในขนาดที่เล็กลง ส่งผลให้รุ่นพรีเมียมเดินทางได้ไกลขึ้น 20-25 กิโลเมตร แม้ว่าจะมีขนาดแบตเท่ากันนั่นเอง ทาง Smart เคลมไว้ว่าการชาร์จไฟด้วยกระแสสลับแบบ AC ขนาด 22 กิโลวัตต์ จะสามารถชาร์จแบตเต็มได้ภายใน 3 ชั่วโมง และหากชาร์จแบบกระแสตรง DC Fast Charge ขนาด 150 กิโลวัตต์ จะสามารถชาร์จแบตจาก 10-80%ได้ในเวลาน้อยกว่า 30 นาที ได้ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ ไม่ต้องห่วงเลยให้มาแบบจัดเต็ม สมกับที่เป็นแบรนด์ยุโรป โดยตัวรถจะติดตั้งระบบการขับขี่ Level 2 Plus มาพร้อมกับระบบ ADAS ที่มีทั้ง Adaptive Cruise Control พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบรักษาช่องทางเดินรถ ระบบช่วยตรวจสอบจุดบอด ช่วยบนทางหลวงและการจราจรติดขัด ระบบช่วยจอดรถออโต้ ปรับไฟสูงอัตโนมัติ และถุงลมนิรภัย 7 จุดรอบคัน โดย Smart #1 ล็อตแรกจะประกอบที่โรงงานในมณฑลซีอาน และจะพร้อมส่งมอบในตลาดจีนช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2022 นี้ ส่วนประเทศอื่นๆ จะพร้อมส่งมอบในช่วงปลายปี ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริงจากนอก ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ รอบนี้เราจะพาทุกท่านไปดูรีวิวรถต้นแบบจากแดนผู้ดีผู้ดีอย่างประเทศอังกฤษกันนะครับ โดยสื่อยานยนต์น้องใหม่อย่าง Electrifying ได้ให้ความเห็นกับเจ้า Smart #1 เอาไว้ว่า #1 เป็นรถไฟฟ้าคันแรก ภายใต้ความร่วมมือของค่ายรถยักษ์ใหญ่ 2 เจ้าจาก 2 ทวีป โดยทาง Geely จะเป็นผู้พัฒนากลไกและระบบฮาร์ดแวร์ทั้งหมด ส่วน Mercedes-Benz จะเป็นผู้ออกแบบทั้งภายนอกภายในตัวรถ ซึ่ง #1 คันนี้จะใช้พื้นฐาน Sustainable Experience Architecture ของทาง Geely โดยเป็นพื้นฐานเดียวกับรถ Zeekr 001 และรถ Lotus Eletre นอกจากนี้ยังมี plan ที่จะใช้พื้นฐานเดียวกันนี้กับค่ายรถในเครือ Geely อย่าง Volvo รุ่นใหม่ๆอีกด้วย ส่วนดีไซน์ภายนอกดูแปลกตาและโดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยรวมถือว่าน่ารักและล้ำสมัยเอามากๆ โดยเฉพาะไฟหน้าและไฟท้ายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บวกกับหลังคาสี two-tone ทำให้รถคันนี้ยิ่งสะดุดตาเข้าไปใหญ่ ส่วนบริเวณใต้ฝากระโปรงหน้าสามารถบรรทุกของขนาดเล็กๆได้ ซึ่งตรงจุดนี้เองก็ซ่อนความน่าสนใจเอาไว้ไม่น้อย ดีไซน์การออกแบบนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันทำให้ตัวรถทั้งหมดมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือค่า CD อยู่ที่ 0.29 เท่านั้น ซึ่งสำหรับรถ SUV หรือ Crossover แบบนี้ถือว่าลู่ลมไม่น้อยเลย ภายในมีดีไซน์โค้งมนเหมือนด้านนอก ให้ความรู้สึกคล้ายกับรถ Mercedes-Benz อยู่พอสมควร วัสดุโดยรวมถือว่าคุณภาพดี บวกกับงานประกอบสุดเนียบ กดตรงไหนก็แน่นไปทุกสัดส่วน ทำให้รู้สึกมั่นใจเวลานั่งรถคันนี้ บริเวณคอนโซลกลางค่อนข้างแตกต่างจากค่ายอื่น เพราะออกแบบมาให้ค่อนข้างสูง แต่กลับไม่รู้สึกอึดอัดเลยสักนิด ส่วนหน้าจอมาตรวัดออกแบบมาได้ค่อนข้างเล็กและบางกว่าค่ายอื่นๆ แต่มีความคมชัดและมีความละเอียดสูงมากๆ สามารถโชว์ข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน แม่ถึงจะเล็กแต่จัดเต็มขนาดนี้ถือว่าไม่เบาเลยจริงๆ พื้นที่ด้านหลังก็ถือว่ากว้างพอสมควร ขนาดคนตัวสูงมากกว่า 180 เซนเข้ามานั่งในรถคันนี้ก็ยังมีพื้นที่ headroom เหลือเฟือ แถมยังสามารถเลื่อนเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ legroom ได้อีกด้วย และเชื่อว่าถ้าคนสูงโย่งระดับ 2 เมตร ก็ยังนั่งรถคันนี้ได้ชิลๆแน่นอน พอได้ลองนั่งตอนรถขับบนถนน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือช่วงล่างที่ไม่นิ่มหรือแข็งกระด้างจนเกินไป ออกไปทาง firm ๆและที่สำคัญตัวรถเองก็นิ่งมากๆ แทบไม่โชว์อาการโคลงเคลงหรือ body roll ต้องยอมรับเลยว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาได้ดีจริงๆ ใครที่ห่วงว่า Smart Hashtag 1 จะไม่ค่อยมีกำลังตอนเร่งแซง บอกได้เลยว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะพละกำลังมอเตอร์ถือว่าแรงพอสมควร บวกกับเจ้ารถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังด้วยแล้ว ไม่ว่าจะแซงซ้ายแซงขวา เชื่อว่าถูกใจสายซิ่งแน่นอน ทัศนวิสัยการขับขี่ถือว่าโอเคมากๆ เพราะมีกระจกหน้าบานใหญ่ทำให้เห็นวิวรอบข้างได้ดีกว่าเดิม ส่วนการออกแบบหลังคาแก้วก็ช่วยทำให้ห้องโดยสารยิ่งดูโปร่งขึ้น ไม่รู้สึกอึดอัด โดยรวมแล้วเป็นรถที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียว และที่สำคัญการที่ Mercedes-Benz จับมือกับ Geely ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขาม เพราะต่างก็ได้โชว์ฝีมือและจุดเด่นของแต่ละค่ายออกมาได้อย่างชัดเจน ทั้งดีไซน์การออกแบบของทางเบนซ์และเทคโนโลยีรถไฟฟ้าจากทาง Geely ทำให้รถคันนี้ออกมาดีกว่าที่คาด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นน่ารัก ช่วงล่างที่โอเค พละกำลังแบบถูกใจสายซิ่ง และระยะทางวิ่งที่ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มอีกต่างหาก ซึ่งถ้าทางค่ายเปิดให้จอง Smart Hashtag 1 เมื่อไหร่ รับประกันเลยว่าเจ้ารถคันนี้จะขายดีเทน้ำเทท่าแน่นอน เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2022 ที่ผ่านมา ทาง Smart ได้เปิดราคาของเจ้า Hashtag 1 ในจีนอย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีราคาอยู่ที่ 190,000 ถึง 230,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 987,000 ถึง 1,195,000 บาท หากนำเข้ามาขายในไทย อาจเคาะราคารวมภาษีนำเข้า ได้ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,500,000 ถึง 1,800,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีมากสำหรับรถแบรนด์พรีเมียมจากเยอรมันแบบนี้ ถึงจะประกาศรายละเอียดออกมาแล้ว แต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าใครจะเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์แบรนด์นี้กันล่ะ ล่าสุดณวันที่ทำคลิปนี้ Smart ได้จับมือกับโปรตอนมอเตอร์สจากมาเลเซีย เพื่อบุกตลาดรถไฟฟ้าพรีเมียมในอาเซียนรวมถึงประเทศไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะว่าไปทางโปรตอนก็เคยยกธงขาวเลิกทำตลาดในไทยไปมากกว่า 10 ปี ถึงแม้ว่ารอบนี้จะมีข่าวลือออกมาว่าโปรตอนจะหวนกลับสู่ตลาดไทยอีกครั้ง ด้วยเงินอัดฉีดจาก Geely แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจน หรือการประกาศอย่างเป็นทางการจากทั้งโปรตอนและ Geely แต่อย่างใด ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Smart คันนี้จะมีโอกาสกลับมาแจ้งเกิดในไทยอีกครั้งหรือไม่ Smart เองถือว่าเป็นแบรนด์ลูกของ Mercedes-Benz ที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร และยิ่งได้ร่วมทุนกับค่ายรถยักษ์ใหญ่จากจีนอย่าง Geely ก็เหมือนได้แจ้งเกิดอีกครั้ง แต่รอบนี้มาในรูปแบบรถไฟฟ้าคันไม่จิ้วเหมือนแต่ก่อน ซึ่งในอนาคตทั้งเบนซ์และ Geely ก็มีแผนที่จะพัฒนารถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆมาเสริมทัพ #1 ทำให้ตอนนี้ Smart กลายเป็นแบรนด์ที่แฟนๆทั่วโลกจับตามองเป็นอย่างมาก และคุณล่ะครับ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Smart #1 สักคันไหม และคิดว่าเจ้ารถคันนี้มีโอกาสแจ้งเกิดในไทยหรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกด subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ